โอเคครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมรายการกรเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มาเล่นกับ map Roblox นะครับหัวเหลี่ยมๆครับ map รถนะครับอันนี้มีไออีครับผมแล้วก็มีผมมีน้องต้นกล้าแล้วก็มีน้องเรโนโวนะครับแล้วก็มีอาทิตย์นะครับผมเราก็มารีวิวรถกันเลยดีกว่าครับว่ามีรถอะไรบ้างนะก็ของ EE น่าจะเป็นแม็กลาเรนนะครับผม600LT นะครับผมอันนี้ครับรถของ EE นะครับสีม่วงครับเหลืองออยนะครับเอ้ยไม่ใช่ครับสีม่วงออยเลยนะแล้วนี่ก็รถของผมเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรถผมเอง ก็เป็นMcLaren GT นะครับผม2019นะ แล้วก็เป็นรถ ของน้องต้นกล้านะครับเป็น
เออ
แมคลาเรน
พี่แต่ง200,000แต่ง200,000
แต่ง200,000ด้วยโอเคโอเคแต่ง200,000นะโอเคนะหนุ่มน้าเลยนะอย่างเงี้ย200,000ต้องหนุ่มน้าก่อน
โอ้
ก็เป็นรถแมคลาเรนนะครับผมแมคลาเรน600
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
LT นะครับผมแล้วก็
แต่งสองแสนนะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าในชีวิตจริงมันชื่อเดียวกันหรือเปล่านะครับอันต่อไปครับ จะเป็นรถของน้องเรโนโวนะครับเราเป็นมัสแตงนะครับผมแต่ถ้ามัดพริกมันจะเป็นรถมัดพริกนะครับผม เนี่ยครับผมมัดแตงคันใหญ่ๆเลยนะครับผม คันใหญ่มากแล้วก็เป็นรถของอาทิตย์นะครับอาทิตย์รถรุ่นอะไรนะ
2016 โนเบล
รถโนเบลนะครับ2016นะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของน้องอีก่อนนะครับอีฟังเสียงหน่อย อีฟังเสียงหน่อย
เดี๋ยว
โอเคครับอีเขาน่าจะ
โอเค
ไม่มีเสียงครับรถไม่มีเสียงครับต่อไปเดี๋ยวรถผมเอาไปฟังที่หลังนะครับ รถ ฟังเสียงหน่อยครับฟังเสียงหน่อยครับ ลองต้นกล้าครับฟังเสียงหน่อย
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับมันเบิ้ลไม่ได้ครับ
ลองเร่งหน่อยครับลองเร่งหน่อย โอเคครับเสียงก็ประมาณนี้ครับผมแต่ลองอีกที ไม่แค่สตาร์ทก็พอแล้วสตาร์ทเอาไว้ถอยหลังมา เสียงก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ต่อไป
เบาๆครับเบา
มาฟังเสียงของมัดแตงคันนี้ต่อนะครับผม เอาลงครับเสียงมันกบครับผมเสียงมันกบ ลงไม่ลงตบนะ ลงก่อน มาต่อไปมาฟังเสียงมัดแตงครับผมมัดแตงอันนี้เสียงมัดแตงยัง เอาทีนี้อีอยากจะเบิ้ลอีกทีนี้เอาอี ยังไงวะเนี่ย เอาฟังมัดแตงขึ้นเลยครับมัดแตงขึ้นเลยครับฟังเสียง นี่ครับนี่จะเป็นเสียงของรถมัดแตงนะครับผม ก็เพาะอยู่นะครับเพาะอยู่เนาะ โอ้ยมีเทอร์โบด้วยว่ะเอาเรื่อง ต่อไปจะเป็นของอาทิตย์นะครับอาทิตย์ไหนเรื่องเครื่องไหนครับ เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงเลยว่ะ เปิดเครื่องได้เปิดเครื่อง โอ้ยเอาว่ะไฟออกท่อแล้ว เอาว่ะเดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับผมเนี่ยทั้งหมดในที่รีวิวนะครับเราจะไปลองแข่งกันนะครับว่าใครจะเป็นหัวแถวนะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปลองดูในสนามเลยดีกว่า let's go ไปเว้ยตามมาตามมาตามมา ทางนี้ไปไหนวะน่ะ เขาไปไหนกันวะ ทางนี้น้องอยู่ทางนี้กันครับไปไหนวะน่ะ
สนามไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนไหนไหน
เอาไปไหนวะอ๋อนู่น โอเคนี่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 มามามาเอ้ยอีกคนนึงยังไม่พร้อมอีกคนนึงยังไม่พร้อม
จบไปเลย
ไม่ออกก่อน
ออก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 ไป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 
โอ้ยพี่ เสียใจแล้วนะผมมีเครื่องเร่งม่วงอะ
อ้าว
มี engine ม่วงนะพี่
อ้าว
อ้าวผมก็มีผมก็มี
engine ผม engine ม่วงเหมือนกันนะ
ผมมีเครื่องทองแต่ผมไม่ได้ใส่ลืม
เอาแล้วครับจังหวะนี้ครับผมยังไงครับฝั่งนี้
ผมก็มีผมก็ม
ผมีลืมใส่เครื่องมา
อ้าวเรียบร้อย3 2 1
โอ้
เฮ้ยเอาว่ะเหี้ยทำไมรถเกก่อนเร็วจังวะ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขานำเว้ย
เอาว่ะเอาว่ะ หัวแถวหัวแถวต้องเป็นเรา หัวแถวต้องเป็นเราเท่านั้นไปแล้ว
ไม่ยอมไม่ยอม
เฮ้ยกระตุก จังหวะนี้ครับยังไงครับเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนะพี่มันกลับด้าน
เฮ้ยพี่
คันม่วงใครวะนะ คันม่วงใครไม่รู้ตอนนี้ต้องนำ
เฮ้ยพี่มันกลับด้านพี่
ฮะ
มันกลับด้านอ่ะ
วิขี่รถชนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถเสียหลัก ใส่เกียร์กลับเร็ว
อะไรอ่ะเฮ้ยพี่รถผมเร็วเกินไปอ่ะตอนเร่งออกอ่ะ
เฮ้ย
ตอนแบบเร่งอ่ะ
เฮ้ยชนะว่ะ
เป็นเหี้ยอะไร
ใครจะเป็นผู้ชนะในรอบนี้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 
ไอ้สัส
มาแล้วครับผมจังหวะนี้ยังไงครับผม
อ๋อ เอ้ยพี่กรณ์นำอีกแล้วอะไรวะขี้โกงว่ะ
5 4 3 2 1ไปครับจังหวะนี้ครับไปแล้วครับ เอาว่ะเอาว่ะหัวแถวครับหัวแถว เอาว่ะเอาว่ะไปครับยาวๆครับน้องจังหวะนี้ครับ ผมก็ได้นำทุกคนนะครับตอนนี้นำจัดเลยครับตอนนี้เอาละครับถ้าผมติดเทอร์โบอีกก็แบบนำจัดกว่านี้ครับผมถ้าติดเทอร์โบก็ประมาณ400 กว่าครับเมื่อกี้นี้400 กว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวแถวหัวแถว หัวแถว เอาว่ะทุกคน เอาว่ะเฮ้ย420 427โอ้ my god เอาทุกคน ต่อไปเราจะไปเล่นโหมดโค้งกันนะครับโหมดเทโค้ง
เปลี่ยนล้อก่อนพี่เปลี่ยนล้อก่อน
เอาโหมดอันไหนดีมันมีหลายอันเลยอะ
ผมหื่นหื่นอยู่หื่นหื่น
ขออนุญาตถอดไหลนะครับ
อันนี้ก็ได้ง่ายๆเนี่ยอันนี้ง่ายๆเนี่ย สีส้มเนี่ย
ผมถอดดอกยางแป๊บผมเบรกแบบเบรกแบบเบรกจริงๆแบบเบรกตายเลยอะแบบ
ฮะ คนอื่นไปไหนแล้วอ่ะอีเอ
อ้าว
รออยู่ในสนามอ่ะ
ก็ออกเซิร์ฟหมดแล้วเหรอ
ไม่ได้ออกไม่ได้ออกเขาไปแต่งรถกันมั้ง
โอเค โอ้โหทางนี้ เออ สนามวนสนามวน
มาแล้วเหรอไป
เจอ
นี่เข้าเลยเข้าเลยเนี่ย มา นี่ครับต่อไปเราจะเป็นด่านนี้นะครับผมได้เงินรางวัลตั้ง38,000เลยนะ
พี่ก่อนต้อง
รอบนี้ เราต้องสู้เขาให้ได้นะครับจังหวะนี้ครับโอ้โหด่านเราดูด่านดิ โอ้โห3 2 1ไป นะครับจังหวะนี้ครับเราเข้าได้แล้วครับเข้าได้แล้วครับไปแล้วครับยาวเลยครับ ไปแล้วครับ เราถอยเกียร์เราใส่เกียร์แมนนวลนะครับใส่เกียร์มือครับ ไปแล้วครับจังหวะนี้ครับ ไปแล้วครับ ยาวไปครับยาวไป เฮ้ย ล่วงรถล่วงรถล่วงได้ที่สองเลย เอ้ารถล่วงรถล่วงเอ้าไปไม่ได้ ได้ที่สามเฉยเลย ขึ้นมาข้างบนน้องกดไอ้ปุ่มนั่นน่ะ re checkpoint อ่ะ เอาละครับจังหวะนี้อีนำไปแล้วครับผมจังหวะนี้อีนำไปแล้วครับต้องเร่งแล้วครับต้องเร่งแล้วครับ เฮ้ยลงข้างทางครับตรงนี้ อีนำไปแล้วครับอีนำไปแล้วนะครับตอนนี้ ไปแล้วครับจังหวะนี้ครับอีนำมาแล้วครับผมที่หนึ่ง
พี่กรณ์ผมตกแมปตายไปแล้ว
เอ้าเรียบร้อยเหลือสามคนนั่นเองไง
ผมหลุด Roblox แน่
จังหวะนี้มาแล้วครับจังหวะนี้มาแล้วครับยังไงครับ มาแล้วครับลงมาแล้วครับจังหวะนี้ นำที่หนึ่งครับผม ไปแล้วครับใส่เกียร์สามลากยาวครับผมจังหวะนี้ ถอดเกียร์ครับเหลือเกียร์สองครับรอครับจังหวะนี้ไปแล้วครับยาวไปครับ ครับอีได้ตามมาที่หลังครับตามมาอยู่ครับเราคุมเกมครับจังหวะนี้ ถอนเกียร์ด้วยครับถอนเกียร์ด้วย ถอนเกียร์ถอนเกียร์หน่อย ไปครับใส่เกียร์ต่อครับ ไปครับผมลากเกียร์ยาวเลยครับตอนนี้แช่เกียร์สองเกียร์สาม ไปแล้วครับจังหวะนี้ ไปครับจังหวะนี้ รอบสุดท้ายแล้วครับผม โอเคครับผม เราที่หนึ่งอีกแล้วนะครับตอนนี้ เราเอาไงดีเราจะจบคลิปยังเราจะจบคลิปยัง
จบคลิปเถอะ
เออจบคลิปเถอะเหนื่อย <laughs> จบคลิปเถอะเหนื่อยแล้วมาจบคลิปก่อนจบคลิปก่อนเร็วจอดตรงนี้แหละไม่ชนหรอกก็สำหรับวันนี้ครับสำหรับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
เอายังใช่ไหมโอเค
รอก่อน
โอเครอก่อนนะ
รอคบกันก่อน
มาห้าแข่งสี่หายอีกสองตอนนี้เหลือแค่นี้ตอนนี้ก็คนอื่นก็ไปไหนไม่รู้
โอเค หายไปหมดแล้ว
<laughs> หายไปกับกาลเวลาไม่ใช่แล้วสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เหลือกันอยู่แค่นี้แหละครับตอนนี้โอเคครับทุกคนไว้เจอกันครับ